สวัสดีค่ะนอยบีบีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าครัวกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดองกระเทียมกันนะคะ เพราะว่าอยู่โปแลนด์ จะต้องอะไรที่เราทำกินเองได้เราต้องทำกินเองนะคะ เพราะว่ากระเทียมหน้านี้มันถูกนะคะ หน้าร้อนกระเทียมจะถูกแต่ว่าพอหน้าหนาวกระเทียมจะแพงมากเลยนะคะ กระเทียมที่นี่เขาจะขายเป็นหัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ว่าเขาขายกันหัวละเท่าไหร่นะคะ แล้วคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ พาไป ร้านค้าซื้อกระเทียมมาดองกันนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดองกระเทียมกันค่ะ ไปค่ะ ไปเลยค่ะ ได้เดินมาถึงป้ายรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถเมล์กันแล้วเราก็จะไปซื้อกระเทียมกันที่ เซ็นทรุมนะคะ อันนี้ค่ะรถเมล์เราก็มาแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกดูกระเทียมร้านนี้กันนะคะ อันนี้ขาย มัดละห้าสล็อตนะคะ กับอันนี้มัดละ แปดสล็อตนะคะ แล้วก็จะมี มัดละ สิบห้าสล็อตนี่นะคะ จะหัวเล็กหัวใหญ่ต่างกันนะคะ อันนี้คือร้านค้านะคะ มะเขือเทศก็โลละแค่สองสล็อตนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้โลละสิบสี่สล็อตนะคะ อันนี้เยอะมากนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ แตงโมที่นี่ก็ขายเป็นโลนะคะ โลละสามสล็อตนะคะ กระเทียมที่เราซื้อมานะคะสี่กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดองกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำกระเทียมดองกันนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เราก็จะต้ม อันนี้ก็คือน้ำตาลนะคะ ก็จะมีน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ที่เราจะเอาใส่นะคะ แล้วเราก็จะชิมดูนะคะว่าให้รสชาติมันออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปดอง กระเทียมกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาเทน้ำสายชูลงไปนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำตาลนะคะ เราก็จะเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเท แล้วก็จะคนนะคะ เราก็จะคนจนให้มันน้ำตาลมันละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดนะคะ เราก็จะเติมเกลือไปนิดหน่อยนะคะ เราก็จะใส่เกลือ นิดหน่อยนะคะ อันนี้คือเกลือนะคะ แล้วก็คน เราจะใส่เราจะใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะ ไม่น้ำไม่ใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่สูตรนะคะ ถ้าอยากให้สีสวยก็ใส่น้ำผึ้งไป แล้วสีมันจะสวยนะคะ อันนี้นะคะกระเทียมเราก็ได้แกะกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้แกะแล้วก็ล้างกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดองกันเลยนะคะ นี่เราได้แกะเสร็จแล้วนะคะ กระเทียมที่นี่หัวใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนเป็นกระเทียมโทนนะคะ นี่นะคะ หัวอย่างใหญ่เลยนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้นะคะ หลัง นี่นะคะ หลังจากที่เราแกะกระเทียมเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาใส่ผึ่งไว้สักพักนึงแล้วเราก็เอาใส่โหลอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เติมน้ำที่เราต้มไว้นะคะ เราก็เติมน้ำให้มันพอดีนะคะนี่นะคะ แล้วเราก็จะทำการปิดฝาเพื่อดองไว้หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะคะ แล้วก็กินได้นะคะ ก็เอามากินกันได้เลยนะคะ